วันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic Hair นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้านะ่ะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพอร์เฟกต์กัมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จ้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ปิดผมขาวปิดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจ้าี่ะจ้จะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจ้าฉีดไปแล้วนะนิดนึงนะคะ คือจะ,จะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นปะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตรงน,นี้ช่วยได้เลยและต้องเป็นต้องมีเซรั่มพี่จ้ะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเปรย์ด้วยคือวันนี้เราปิดผมบางฉีดปิดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราฉีดกันเร็วๆนะคะ ดไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากว่าสเปรย์ปกติหนึ่งนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ใดก็ประมาณ5.10นาทีแต่ถ้าใช้ใดก็ประมาณ 1. นาทีกว่าไม่แห้งแล้วคืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือ1เลยไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ มไม่ดอและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณ่าไปลองหาซื้อกันนะคะไปตาเลยจ้าแม่ In Kiss Magic Hair นะคะโหรสจัดรสจับอันนี้สีน้ำตาลนะคุณัไ้นน